สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซเบเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัท Isuzu นครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบนะครับ วันนี้เซเบต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้พามาชมรถเครื่องยนต์ใหม่คันข้างหลังคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมด้านหลังกันได้เลยครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซลเบียกำลังพามารีวิวนะครับก็จะเป็นรุ่น สี่ ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกก็จะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ในรุ่นของเกียร์ธรรมดานะครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลย แต่วันนี้ที่เซลเบียกำลังพามารีวิวนะครับ ก็จะเป็นตัว Z เกียร์ธรรมดา สำหรับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่หมดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force นะครับ สโลแกน Max Force นะคือเร็วขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับสำหรับตัวการดีไซน์ของตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้พร้อมพร้อมไฟ daylight แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วจากโรงงานเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ มีบันไดข้างมาให้พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมไฟ แอล อี ดี มาให้นะครับ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าแล้วก็มีสวิตช์พับให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถ test drive นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมานัดหมายกับเซลเบียร์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ ช่องทาง Google หรือว่าช่องทางแฟนเพจครับ สามารถโทรมานัดหมายกับเซลเบียร์ได้เลยนะครับ มีให้ลองทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เลยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี มาให้แบบนี้ครับ พร้อมสัญลักษณ์โลโก้ตัว Z สองจุดสอง Max Force มาให้แล้วนะครับนี่ สวยงามมากๆครับในรุ่นของตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า มีลูกค้ามาทดลองขับทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าทดลองบอกว่า อัตราเร่งดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นแล้วก็ลูกค้าประทับใจครับ จากที่ลูกค้าทดลองขับมา เดี๋ยวพาชมด้านในกันบ้างแล้วกันครับสำหรับด้านในก็ต้องบอกก่อนว่าไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเรายังเป็นตัวดีไซน์ของตัวโฉม สองพันยี่สิบสี่ อยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เรามีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของตัวเครื่องยนต์นะครับ ให้อัตราเร่งอะไรทุกอย่างเนี่ยดีขึ้น แล้วก็รองรับ การใช้งานที่แบบว่าเสถียรมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ตัวนี้เป็นตัว Euro ไฟว์ แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกับเซลเบียร์ได้นะครับ สำหรับตัว จอนะครับก็เป็นจอ เก้า นิ้วมาให้แบบนี้ครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ ยังเป็น แอร์หมุนอยู่นะครับในตัวของเกรด Z แต่ว่าได้เป็นเบาะ หนังแบบนี้มาให้ครับ เป็นเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax นะครับ ก็จะลดอุณหภูมิความร้อนนะครับ เวลาจอดตากแดดก็จะไม่ร้อนเนาะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้นะครับ มีตัวปรับสวิตช์ โหมดวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์ต่างๆเรามีให้แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นตัว ที่ล็อกความเร็วหรือว่า cruise control อะไรเรามีให้นะครับตัวนี้ สำหรับกุญแจยังเป็นกุญแจรีโมทอยู่ให้เป็นแบบนี้สองดอกครับแต่ว่าตัวนี้ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปก็จะมีตัวกันขโมยมาให้นะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เป็นหน้าจอ สวยงามแบบนี้ครับเป็นดิจิตอลเจ็ดนิ้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนโน่นี่เป็นไง เป็นหน้าจอแบบใหม่นะครับเหมือนรถเก๋งเลยต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้แบบดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับส่วนตัวพวงมาลัยสามารถปรับระดับได้สี่ระดับเลยนะครับแล้วก็ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาให้แล้วก็มีตัวสวิตช์พับนะครับ ตัวเบาะเกรด Z สามารถปรับสูงต่ำขึ้นลงได้นะครับเดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างละกันครับ สำหรับด้านหลังก็มีแอร์หลังมาให้นะครับพร้อมตัวชาร์จเป็นระบบ Type C นะครับทั้งตัวหน้าจอหน้าแล้วก็ด้านหลังเบาะสามารถพับขึ้นแล้วก็พับลงได้นะครับก็ดีไซน์ตัว Z ต้องบอกก่อนว่าขายดีนะครับเพราะว่าออปชันตัวภายในเบาะเนี่ยเป็นสเปคเดียวกันเลยนะใช้เงินดาวน์แค่ ไม่ถึงแสนก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Isuzu All New สองจุดสอง Max Force ได้แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ โทรมาสอบถามกับเซลเบียร์ได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับก็ฝากช่องทางติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดอยากให้เซเบียทำรถรุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้แล้วกันครับ สำหรับนี้ก็คร่าวๆกันประมาณนี้แล้วกันครับคลิปหน้าเซเบียจะพามาทำรุ่นไหนอะไรยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ